รุ่นที่เหลืออยู่
มันแห้งมันขาดน้ำก็เลย
จะเคลียร์พื้นที่กันนะครับ ตรงนี้เราจะทำ กองปุ๋ยหมัก กองที่สอง มา ว้าว มีงอกด้วย มีงอกแทงหน่อด้วย เอาไปให้พิสิทธิ์ไปปลูกไง ฝากแม่ งอกงอกงอก ตายยากนะเนี่ย กลายเป็นงอกเฉยเลย เอาสิ กองปุ๋ยเรา หมักไว้ประมาณ1 เดือนแล้ว
ยอดหลุด ยอดหลุดจงใจเสียเป็นขยะ
นั่นแล้วเนี่ย ถอนไม่ได้แล้วแม่ เอาให้วิสิตไปฝากแม่ครับปลูกที่บ้าน โอ้โหได้หลายต้นเลย แยกไว้ ปลูกได้นะครับเนี่ยอย่างนี้ปลูกได้ ลงหลุมเกิดโต เจริญงอกงาม แยกไว้ก่อน อันนี้เป็นซังอ้อยที่เราหมักด้วย กากกาแฟกากโกโก้ ชากาแฟนะครับ ก็ย่อยสลายได้เนี่ยระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าตรงนี้ที่ยากนิดหนึ่งคือเปลือกอ้อยนี่มันจะแข็งหน่อย หมักไว้1 เดือน รดน้ำมั่งไม่รดน้ำมั่งนะ <laughs> มันย่อยยากอยู่นะไอตัวเปลือกอ้อยเนี่ยเนาะ
มันแข็ง
มันแข็ง
รอบนอกมันแข็งแต่รอบในนี่เปื่อยได้
ข้างในเปื่อยไปแล้ว
แต่ว่าถ้าถือฝนบ่เกินฝนนี่
แม่ระวังมดนะครับ
โอ้ยลืมไปแล้วหันบ่ใส่บูดออกมา นี่ละตัวนึง เห็นอยู่ป่าอ้อยหลายๆนี่หนาฝนนี่แล้วสิมาอีก
หมด
รำคาญที่สุดนี่ ก็ไปตัดอ้อยรอบนึง
ข้างล่างมันไม่ค่อยโดนน้ำเนาะ
มันบ่ถือได้ไง
มันข้างบนมันซับเอาไว้หมดเลย
ต้องฝนตกคักๆเลย
แต่ก็มีกากกาแฟช่วยอุ้มน้ำให้ ได้ในระดับหนึ่ง ส่วนที่ไม่โดนน้ำก็ยังแข็งอยู่
ตอนนี้มันถึงน้ำดู
อืม
สายยางผ่านดู เพราะว่าสายยางมันหอนนี่ก็ถิ่มไว้แล้วก็แล่นไปปิด มันก็เลยได้ซุ่ม
ตรงนั้นสดเหมือนใหม่ น้ำซึมไม่ถึง นี่ มีกากกาแฟปนด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะ กวาด ใบต้นกามปูต้นชำชา นะ เอามาหมัก คู่กัน
จ้ะ
เห็ดอ้อย
เอาไปแกงได้เลย
กินได้เหรอ
ได้
หรือ ผมเห็นมันเกิดเยอะเลยผม อาจารย์สมศักดิ์จะหยิบจิ้มอยู่บอกเฮ้ยอาจารย์กินไปทั่ว
กินได้ค่ะเขากินกันอยู่ด้วยนี่
สวยเลยข้างล่าง มีใบก้ามปูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะหมัก กับใบก้ามปู
เป็นแดดจัดๆคือเสมอวะ <laughs> เปิดแนบแล้ว <laughs> อยู่บ่ได้
วันนี้ฝนจะมาแล้วเนี่ย
อากาศมันลมอากาศมันดีจังหน่อย
ย่อยได้เร็วขึ้นเนี่ย
ไปว่างหลังบ้าน
นี่ไอ้สามตัวนั้นมันช่วยพรวนให้กับกองปุ๋ยให้อย่างดี เนี่ย มันเวลามันย่อยสลายมาผมว่ามันสวยนะมันจะร่วนมากเลยนะ ไม่มีดินเลย อันนี้ตั้งกองไว้ก่อนเนาะเนาะ
ค่ะ
ตั้งกองไว้ เดี๋ยว
ประมาณนี้
ประมาณนี้ก่อน
อันนี้เอาใส่ไปเลย
ครับใส่ไปเลยครับ ตั้งกองไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอา ใบก้ามปู ที่ร่วงหล่นตามพื้นพวกนี้ นะครับมาเติม ใช้ประโยชน์ โชคดีมากเลยมีใบก้ามปูอยู่นะต้นก้ามปูอยู่หน้าบ้าน ใครให้ตัดก็ไม่ตัด ทดลอง นี่กะจะไม่ให้ เสียประโยชน์เลยสักอย่างเลย
ที่ต้องมีเกณฑ์ต้องมีโอเค
ใช้ได้ใช้ได้ นี่ไม่ได้ใช้ขี้วัวหมักเลยใช้กากกาแฟหมักล้วนๆ
ค่ะที่ตัวนั้นไม่ใส่ ตัวนี้จะไปอยู่
<laughs> ก็จะเร็วดีขึ้น
ที่ผมไม่ตัวซอยอย่างดี
โอเคครับพอแค่นี้ก่อนแม่ ไปเจอกันที่หน้าครับสวัสดีครับ